สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาพบกับ ที ที สามจุดห้าศูนย์ Plus นะคะ กับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่โชว์รูมนะคะ บริษัทฟาร์มไซโลแทรกเตอร์แอนด์แมชชีนารีจำกัดค่ะ หรือว่านิวฮอลแลนด์อุบลราชธานีนะคะ ที ที สามจุดห้าศูนย์ Plus นะคะ ห้าสิบ แรงม้า สามสูบนะคะ แรงบิด สองร้อยห้า นิวตันเมตร ที่รอบ หนึ่งพันสามร้อย รอบค่ะ จะเป็นรอบเครื่องยนต์ต่ำนะคะ มีข้อดีก็คือลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ แล้วก็ช่วยประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ แล้วก็ยืดอายุการใช้งานของทั้งตัวรถทั้งเครื่องยนต์เลยค่ะ รุ่นนี้จะเป็นขนาดล้อยางขนาดใหญ่นะคะ ข้อดีของของล้อยางขนาดใหญ่ก็คือ ล้อไม่หมุนฟรีทิ้งค่ะ จะช่วยให้เกษตรกรเราได้งานเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าล้อหมุนไปก็ได้งานไปด้วยแบบนี้ค่ะ ตัว ที ที สามจุดห้าศูนย์ Plus จะเป็นคลัตช์สองแผ่นนะคะ แยกระหว่างคลัตช์กำลังกับคลัตช์ พี ที โอ ค่ะ ข้อดีของคลัตช์สองแผ่นก็คือเหยียบคลัตช์กำลังแล้ว พี ที โอ ไม่หยุดหมุนค่ะ การทำงานของอุปกรณ์ที่ต่อเชื่อมกับ พี ที โอ ก็จะทำงานได้ต่อเนื่องค่ะ ระบบ พี ที โอ ของ ที ที สามจุดห้าศูนย์ Plus ก็จะมีรอบ ห้าร้อยสี่สิบ นะคะ ที่รอบเครื่องยนต์ สองพันสิบหก รอบ มี พี ที โอ แบบหมุนตามรอบล้อด้วยค่ะ และมี พี ที โอ แบบหมุนกลับด้วย ให้ลูกค้าเลือกใช้งานได้หลายรูปแบบขึ้นค่ะ ตัว พี ที โอ แบบหมุนกลับนี่ใช้กับงานเจาะได้ด้วยนะคะ รถจอดอยู่กับที่แล้วเราก็เจาะขุดหลุม แล้วก็คายขึ้นมาได้ค่ะ ระบบ พี ที โอ หมุนกลับ ก็จะช่วยให้ลูกค้าได้งานที่หลากหลายมากขึ้นค่ะ รุ่นนี้จะมีน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ สองพันสองร้อย กิโลค่ะ ข้อดีของน้ำหนักตัวรถที่เยอะขึ้นนะคะ ก็มีความแข็งแรงทนทาน และมีประสิทธิภาพในการฉุดลากมากกว่าค่ะ คลิปนี้ก็นำเกร็ดความรู้มาฝากสั้นๆนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ที ที สามจุดห้าศูนย์ Plus ค่ะ